โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปะเรสมาธุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมาเยนาโทโมคคลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตทิสวะโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวะโรคามุตจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนะภิปีริโตจุนทัตเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิทานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมะคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา